เมื่อเฟสได้ลงแข่งขันรายการแข่งรถที่มันก็จะมีปีศาจ skeleton โผล่มาอาละวาดไล่ล่าผู้แข่งที่ฝีมือดี จนพวกเขาพากันถอนตัว แถมคลิปนี้ผมยังแถมอีกหนึ่งตอน คือตอนมังกรตรุษจีนที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เมื่อพวกเหล่าแก๊งบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวที่ฮ่องกงกลับมาพักผ่อนชิลๆแต่กลับเจอเรื่องที่ไม่ชิลซะอย่างนั้น และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไงเอาละครับเตรียมตัวรับชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะมาอยู่กันในสนามแข่งรถแห่งหนึ่ง ที่ตอนนี้ก็ได้มีนักแข่งมือดีกำลังซ้อมขับรถ และชายคนนี้ก็จะมีชื่อว่าแชมป์เป็นนักแข่งที่เขาว่ากันว่าจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ แต่จู่ๆในระหว่างที่เขากำลังขับรถอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงใครบางคนพูดขู่เขาว่าดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของนาย และเจ้าของเสียงปริศนานั้นก็คือปีศาจโครงกระดูกที่มันก็ได้โผล่มาพร้อมกับรถบิ๊กฟุตขนาดใหญ่ของมันด้วย ซึ่งในรถคันนี้ก็มีฟังก์ชันมากมาย ที่สามารถทำลายรถได้อย่างง่ายๆ และปีศาจตัวนี้มันคือตัวอะไร เอาล่ะปริศนาเรื่องใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่แช็กกี้ที่ตอนนี้กำลังลงสนามซ้อมขับรถแข่ง โดยวันนี้พวกเขาก็ได้ลงสมัครรายการหนึ่งเอาไว้ ที่มันก็น่าสนใจถึงขั้นให้พวกเขาไปซื้อรถคันใหม่มาเลย โดยเมื่อดูจากทรงก็น่าจะเป็นรถสปอร์ตเฟอร์รารี่ที่ถูก wrap มาอย่างดีติดสติกเกอร์สกูปปี้สแน็คพอมาถึงงานแช็กกี้ก็ได้ไปยกเครื่องมือช่าง เพื่อจะมาใช้เช็คสภาพรถของพวกเขาก่อนลงแข่ง แต่เหมือนว่ากล่องเครื่องมือก็จะเต็มไปด้วยเครื่องสำอาง และมาดูทรงซิว่างานนี้พวกเขาจะรอดไหม ในตอนนั้นก็ได้มีช่างฝ่ายตรงข้ามเดินเข้ามา โดยที่มันคนนี้ก็จะมีชื่อว่าไอริกกี้ มันก็ได้พูดข่มขวัญใส่แดบนี่ว่าชีเป็นช่างภาษาอะไรทำไมถึงปล่อยกล่องเครื่องมือนั้นเต็มไปด้วยเครื่องสำอาง ถ้ายังห่วงสวยแบบนี้ไปเป็นพริตตี้ฉันว่าน่าจะรุ่งกว่า แดบนี่ก็สวนไปคำเดียวนะครับว่าเสือก ซึ่งที่จริงคนขับของพวกเขาก็จะเป็นเฟสนะครับเพราะเรื่องการขับรถนี่เขาไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว และในขณะที่กำลังซ้อมขับรถอยู่ในสนาม ไอผีรถใหญ่ skeleton ก็ได้โผล่มา มันก็ได้เข้ามาเล่นงานเฟสพร้อมกับจับรถคันหนึ่งปาเข้ามาใส่ ซึ่งทางเฟสก็ไม่กลัวนะครับพยายามจะเข้าไปสวนเหมือนกัน แต่พอขับได้มาระยะหนึ่งจู่ๆมันก็ได้หายไป หายไปทั้งๆที่นี่เป็นลานกว้าง เฟสนี่ก็ถึงกับเปิดเลยนะว่านี่มันไปทางไหนวะเนี่ยในจังหวะนั้นไอเบอร์แบสซันก็ได้โผล่มาพร้อมกับรถบิ๊กฟุตคู่ใจของมันเรียกได้ว่าที่ไหนมีงานรถที่นั่นต้องมีไอหมอนี่แต่นี่ก็เลยถามไปตรงๆเลยนะว่านายเป็นรถปีศาจ skeleton หรือเปล่าไอแบสซันก็ได้บอกว่าฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้ากูจะเป็นวายร้ายแล้วกูเป็นตั้งแต่รอบก่อนแล้วเขาคงไม่ปล่อยกูรอดมาถึงตอนนี้หรอกแบสซันก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าไอปีศาจมาได้ไล่ทุบรถสวยๆทุกคันและทำร้ายพวกนักแข่งที่มีฝีมือขนาดแชมป์ที่เป็นนักแข่งตัวเต็งยังต้องถอนตัวเพราะกลัวว่าจะได้ไปเฝ้ายมบาลก่อนจะจากกันแบสซันก็ได้แซวเฟสนะครับว่าไม่ต้องกังวลนะเพื่อนยากเพราะมันไม่ไล่ตามมือสมัครเล่นอย่างนายหรอกเรียกได้ว่านี่เป็นพลังบวกเชิงลบเลยก็ว่าได้ถึงจะเสี่ยงอยู่ในอันตรายเฟสก็ไม่ยอมถอนตัวเด็ดขาดเพราะว่าก่อนจะมาลงแข่งงานนี้เขาต้องฝึกฝนอย่างหนักมาตลอดหลายเดือนทุกความพยายามที่เสียไปจะไม่ต้องสูญเปล่าตกดึกคืนนั้นทุกคนก็ได้พากันมาเข้านอนเฟสก็ได้ออกแบบรถ Mystery Machine ของเขาให้มีฟังก์ชันหลายๆอย่างเพิ่มเข้ามาด้วยอย่างเช่นเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนสำหรับ5คนมันก็สามารถทำได้เพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียวต่อมาเฟสก็ได้ไปทักทายเด็ก2คนที่ตัวผู้ชายก็จะมีชื่อว่าจิมมี่ส่วนตัวผู้หญิงก็จะมีชื่อว่าซินดี้ทั้งสองคนมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแข่งมืออาชีพและคืนนั้นในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังเข้านอนไอปีศาจ skeleton มันก็ได้เอาอีกแล้วมันก็ได้ขับรถแว้นไปทุกที่ในบริเวณสนามสร้างความเดือดร้อนรำคาญหูให้กับผู้ลงแข่งกันไปพวกเหล่าแก๊งกระบวนการไขปริศนาที่นอนกันไม่หลับก็ได้พากันออกมาหาเบาะแสเกี่ยวกับปีศาจ skeleton ทางพวกเฟสก็ได้มาที่อู่ของพ่อซินดี้และก็ได้เจอกับเบาะแสชิ้นหนึ่งนั่นคือหุ่นทดสอบชน ส่วนทางฝั่งแช็กกี้ดูเหมือนว่าจะโชคร้ายก็ได้ไปบังเอิญเจอกับปีศาจ skeleton ทั้งสองคนที่กลัวมากก็เลยขับรถแข่งหนีมันแต่พอผ่านมาสักพักหนึ่งจู่ๆมันก็ได้หายไปและแล้ววันการแข่งขันก็มาถึงก่อนจะเริ่มลงสนามไอริกกี้ก็ได้มาแซแดบนี่อีกแล้วนะครับว่านักขับหน้าใหม่อย่างพวกเธอรับประกันเลยว่างานนี้กินบ๊วยแน่นอนพอเริ่มแข่งเฟสก็สามารถทำผลงานออกมาได้อย่างดีจนไอริกกี้นี่ถึงขั้นอิจฉาตาร้อนวันนี้มึงไปฝึกการขับรถมาจากไหนแต่ตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นของแบสสันนะครับมันกำลังได้ใจเลยนะที่ใครก็เอามันไม่ลงแต่ในจังหวะนั้นจู่ๆปีศาจ skeleton ก็ได้โผล่มาเรียกได้ว่าพี่แบสสันของเรานี่โดนอีกแล้วขึ้นเป็นที่หนึ่งทีไรในเรียบร้อยตลอดรอบก่อนก็หนอนยักษ์รอบนี้ก็ผีโครงกระดูกสงสัยชาตินี้จะไม่มีวาสนาเป็นแชมป์กับเขาบ้างเลยซึ่งต่อจากแบสสันเฟสก็โดนเล่นงานเข้าเหมือนกันจู่ๆรถก็เสียการควบคุมจนได้ขับไปชนนั่นชนนี่จนเกิดความเสียหายพวกแดบนี่ก็เลยไปยืมรถของริกกี้เพื่อขับไปช่วยเฟสและสุดท้ายก็สามารถช่วยเอาไว้ได้มันมีใครเล่นสกปรกมาติดเครื่องมือไว้ที่รถของเขาซึ่งนี่ก็ไม่น่าจะใช่ระบบ autopilot แน่นอนเวลมาที่เหมือนว่าจะรู้ทางก็เลยบอกให้เฟสลงไปแข่งอีกครั้งและในระหว่างที่รถปีศาจนั้นกำลังไล่ล่าเฟสเวลมาก็ได้กดปุ่มของรีโมทคอนโทรลจนสามารถหยุดรถปีศาจเอาไว้ได้และที่แท้ผีโครงกระดูกก็คือหุ่นยนต์และคนที่ควบคุมก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพวกเขาและคนร้ายในตอนนี้ก็คือซินดี้และจิมมี่ทั้งสองคนทำไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองเพื่อลบคำครหาจากผู้ใหญ่ที่มองพวกเขานั้นเป็นแค่เด็กและน้ำยาสมแล้วที่เป็นความคิดของเด็กเกรียนสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงอย่างด้วยดีและสองคนพี่น้องก็น่าจะยังไม่โดนจับนะครับเพราะยังเป็นผู้เยาว์ต่อมาหลังจากที่แข่งขันเสร็จไปเรียบร้อยพวกเหล่าแก๊งกระบวนการไขปริศนาก็ได้พากันไปเที่ยวที่ฮ่องกงมาดูเทศกาลเชิดสิงโตที่เขาว่ากันแจ็คกี้ก็ได้ไปเห็นแหวนอะไรก็ไม่รู้นะครับราคาตั้ง1 ล้านเหรียญแต่วาสนาก็ได้แค่มองนะครับราคาแพงขนาดนี้ก็ไปกินบุฟเฟ่ต์ซะดีกว่าในระหว่างเทศกาลนั้นกำลังเต็มไปด้วยความคึกคืนจู่ๆก็ได้มีมังกรตรุษจีนโผล่ออกมามันเป็นมังกรตัวสีแดงที่มีขนาดใหญ่โตเหมือนมันจะโผล่มาขโมยแหวนที่มีมูลค่า1 ล้านเหรียญหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ได้ลงพื้นที่และเราก็จะมารู้จักกับนักสืบคนนี้ที่เขาก็จะมีชื่อว่ากังแช็กกี้ก็ถูกสอบสวนไปตามระเบียบนะครับเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้แหวนคนสุดท้ายจากนั้นพวกเหล่าแก๊งก็ได้ไปสืบหาเบาะแสตามภาษาพวกเขานะครับและตอนนั้นแช็กกี้ก็ได้เจอใครบางคนที่มันก็ได้สะกดรอยตามพวกเขามาแช็กกี้ที่กลัวมากก็ได้วิ่งเข้ามาในโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีชายหัวล้านคนนี้เป็นเจ้าของแจ็คกี้ชานก็ได้บอกว่าร้านที่เพิ่งถูกขโมยแหวนไปที่จริงมันก็คือร้านจิวเวลรี่ของเขาแหวนวงนั้นมีชื่อว่าทัฟฟี่มันคือแหวนของราชวงศ์หมิงที่มีอายุมากกว่า500 ปีเฟสก็ได้ถามนะครับว่าคุณมีศัตรูหรือเปล่าคนที่จ้องจะคิดร้ายกับคุณหรือคู่แข่งทางธุรกิจอะไรอย่างนี้แจ็คกี้ชานก็ได้บอกว่ามีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อว่าลูอี้ฮองฟาฉันเพิ่งไล่เขาออกจากงานไปเพราะเขามัวแต่เอาเวลาไปประดิษฐ์ของเล่นไร้สาระซึ่งของเล่นที่เฟสถืออยู่ก็เป็นฝีมือของอองฟานะครับและพอเขาลองกดเข้าไปที่จมูกของกระต่ายตัวนั้นมันก็ได้ขยายตัวขึ้นจนใหญ่ยักษ์นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแจ็คกี้ชานถึงไม่ชอบของเล่นพวกนี้ลองคิดดูถ้าเด็กเอาไปเล่นจะเป็นยังไงทางเวม่าก็ได้สังเกตเห็นว่าที่ลำตัวของกระต่ายมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ด้วย WH12 มันหมายความว่ายังไงเอาละครับปริศนาเรื่องใหม่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วจู่ๆตอนนั้นก็ได้มีมังกรตรุษจีนโผล่มามันก็ได้เข้ามาทำลายโรงแรมของแจ็คกี้ชานในระหว่างที่แจ็คกี้นั้นกำลังจะโดนสวบจู่ๆก็ได้มีสาวปริศนาคนหนึ่งมาช่วยเอาไว้หลังจากมังกรตัวนั้นได้หายไป ตอนนี้แจ็คกี้ชานก็เริ่มเครียดแล้วนะครับเพราะบริษัทที่เขาไม่อยู่นั้นเหลือเพียงแค่ที่เดียวซึ่งมันก็จะอยู่ภายในห้างคิตเตเลียพีคที่ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูแลอยู่เลยเฟดก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปดูแลให้โดยที่ในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังคุยกันก็เหมือนว่าจะมีหมาแพนดี้จ้องมองมาทางพวกเขาอยู่ด้วยไม่นานนักทุกคนก็ได้มาถึงห้างวิกตอเรียและที่นั่นแช็กกี้ก็ได้เจอกับหญิงปริศนาคนนั้นเธอก็ได้บอกว่าเธอเป็นลูกของแจ็คกี้ชานและมีชื่อว่าเหมยหลินเธอก็แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับทีมคาราเต้ของเธอที่ก็จะมีเอวูเป็นเหมือนหัวหน้าของกลุ่มเฟดก็ได้ถามนะครับว่าเราจะหาลูอิสได้จากที่ไหนเหมยหลินก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นโรงงาน WH12 พอได้ข้อมูลแล้วพวกเขาก็รีบเดินทางไปซึ่งก็ตามภาษาเด็กจอมจุนนะครับไม่สนเรื่องข้อหาบุกรุกอะไรทั้งนั้นพวกมันก็ได้เปิดประตูเข้ามาซะดื้อๆเฉยเลยที่นี่ก็มีตุ๊กตาแพนด้าตัวใหญ่ยักษ์กองอยู่เต็มไปหมดและเมื่อแช็กกี้ไปกดปุ่มเล่นเสียงของมันก็ได้มีเสียงของใครบางคนพูดกับพวกเขาว่าช่วยด้วยพวกจอมจุนพวกมันกำลังตามฉันมาเจอกันที่คิงวอชกับวอเตอร์ฟอนนะสิ้นสุดคำพูดนั้นพวกเขาก็ได้ถูกเชือกจับเอาไว้และกับดักอันนี้ก็เป็นกับดักของกังที่เหมือนเขาก็จะมาตามจับคนร้ายเหมือนกันพอถูกปล่อยออกมาทุกคนก็ได้มุ่งหน้าไปที่ท่าเรือเพื่อไปตามเสียงที่ลุยส์ทองฟ้าได้บอกไว้เขาก็ได้ขอร้องให้พวกเหล่าแก๊งช่วยเขาด้วยเขาถูกใส่ร้ายจริงๆและเขาไม่ได้เป็นคนทำอะไรเลยถ้าพวกคุณช่วยผมได้ผมก็จะช่วยคุณเหมือนกันเฟดก็เลยสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปหาแจ็คกี้ชานลุยส์ก็ได้บอกว่าเขามีเรือลำหนึ่งจอดอยู่ที่ท่าเรือลองไปดูที่นั่นเผื่อมีเบาะแสอะไรบางอย่างพอมาถึงก็ได้เจอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่เปิดเอาไว้เวลาที่ลองตรวจสอบดูก็ได้เจอข้อมูลสำคัญเหมือนว่าแจ็คกี้ชานจะเอาของเล่นมาลงขายออนไลน์ทั้งๆที่เขาเป็นคนบอกเองว่าของเล่นพวกนี้มันมีปัญหาตัดภาพมาทางแช็กกี้และสกูปปี้ดูในระหว่างที่พวกเขากำลังอยู่ลำพังจู่ๆก็ได้มีใครก็ไม่รู้มาลักพาตัวพวกเขาไปส่วนทางฝั่งพวกเวลมาก็ได้ถูกมังกรเข้ามาโจมตีพวกเธอก็เลยเข้าไปในที่แคบจนทำให้มันไม่สามารถตามเข้ามาได้และจากผงสีทองที่ตกอยู่ตรงพื้นเวลมาก็รู้แล้วว่าพวกแช็กกี้นั้นอยู่ไหนเธอก็ได้กลับเข้าไปในร้านของแจ็คกี้ชานและก็ได้เจอกับแช็กกี้และสกูปปี้ดูที่ถูกจับมัดเอาไว้ในระหว่างที่กำลังจะพากันออกมาไอ้มังกรตัวร้ายก็ได้เข้ามาโจมตีอีกแล้วแต่รอบนี้เมอร์ลินที่ผ่านมาพอดีก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันแต่เธอเองก็ดันพลาดท่าถูกมังกรจับตัวไว้ได้สกูปปี้ดูที่พยายามเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกสะบัดออกมาเวลมาก็แปลกใจที่ได้เห็นขนของมังกรเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามังกรมีขนด้วยและขนนี้มันก็ดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนต่อมาลูอิสก็ได้สร้างหุ่นยนต์พี่เป็ดให้กับพวกเขาเพื่อเอาไว้ต่อกรกับมังกรทานาเฟสที่มีแผนก็เลยให้แช็กกี้และสกูปปี้ดูเป็นเหยื่อล่อไปปลอมตัวเป็นคนเชิดสิงโตปะปนกับผู้คนไม่นานนักมังกรตัวร้ายก็ได้โผล่มาแช็กกี้ก็ได้ทำตามแผนล่อมันไปหากับดักของเฟร็ดจนสุดท้ายมังกรตัวนั้นก็สิ้นท่าและถูกจับเอาไว้ได้โดยที่จริงนี่ก็เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาและคนร้ายในตอนนี้ก็คือไอ้วูหัวหน้าชมรมคาราเต้ของเรานี่เองแถมรอบนี้คนร้ายก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกทั้ง3คนสุดท้ายเมลินก็สามารถถูกช่วยออกมาได้และแหวนที่เขาว่าแพงมีมูลค่ามากกว่า1ล้านเหรียญก็ได้เข้าปากสกูปปี้ดูไปเรียบร้อยแล้วและเรื่องราวในตอนนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ What's New Scooby-Doo นานๆทีผมมาทำซีรีส์นี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันก็ช่วงนี้ช่องเราก็ run Scooby-Doo มาอย่างหนักแน่นเลยนะครับเอาจริงๆผมก็อยากไปต่อให้สุดนะครับแต่ว่ากลัวทุกคนจะเบื่อซะก่อนผมว่าจะไปการ์ตูนเรื่องอื่นมาแจมดูบ้างแต่ขอกลับไปคิดดูก่อนนะว่าจะเอาเรื่องไหนซึ่งทุกคนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยเด้อถ้าผมสนใจเดี๋ยวเจอกันโดย What's New Scooby-Doo ออกฉายครั้งแรกในปี 2002 ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 7.3 เต็ม 10 คะแนนซึ่งก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ